คนทำงานที่กลายเป็นไร้บ้าน ค่าครองชีพสูงทำลายชีวิตคนอเมริกัน ลองจินตนาการว่าคุณตื่นแต่เช้าทำงานทั้งวันทุ่มเทสุดตัว เพื่อหาเงินแต่พอตกดึกกลับไม่มีบ้านให้นอน ต้องอาศัยอยู่ในรถ หรือหาที่หลบหนาวตามปั๊มน้ำมัน นี่คือชีวิตของคนไร้บ้านยุคใหม่ ในอเมริกา พวกเขาไม่ได้ขี้เกียจไม่ได้ตกงาน แต่ค่าที่อยู่อาศัยที่พุ่งสูงทำให้แม้ แต่คนที่มีงานทำก็ไม่มีบ้านให้อยู่ เรื่องนี้กำลังเกิดขึ้นในเมืองน็อกวิลล์รัฐเทนเนสซี และอาจเป็นภาพสะท้อนของปัญหาเศรษฐกิจที่กำลังลุกลามไปทั่วโลก ชีวิตจริงของผู้คนที่ต้องเผชิญความจริงสุดโหดร้ายพวกเขาสู้ยังไง และอะไรคือทางออกของปัญหานี้ ใบหน้าของคนไร้บ้านที่เปลี่ยนไป เมื่อพูดถึงคนไร้บ้านหลายคนอาจจินตนาการถึงคนที่ตกงาน หรือมีปัญหาทางจิตแต่ในปัจจุบัน คนไร้บ้านจำนวนมากเป็นคนทำงาน มีอาชีพมีรายได้แต่กลับไม่มีที่พักอาศัย ข้อมูลจาก National Alliance to End Homelessness ระบุว่าในทุกๆ สัปดาห์เกือบ 19,000 คนกลายเป็นไร้บ้านเป็นครั้งแรก โดยมีจำนวนมากถึง ครึ่งหนึ่งที่มีงานทำ เรื่องราวของควานิชา ทวีดี้เป็นตัวอย่างที่สะท้อนปัญหานี้ได้ชัดเจน เธอเคยเป็นผู้จัดการเขตของบริษัทหนังสือพิมพ์ แต่เมื่อบริษัทลดขนาดองค์กรเธอ ก็ต้องตกงาน และถูกไล่ออกจากอพาร์ตเมนต์ในรัฐจอร์เจียเธอย้ายไปอยู่ที่เมืองน็อกวิลล์รัฐเทนเนสซีหวังว่าจะมีงานส่งอาหารออนไลน์มากพอ ให้เธอเริ่มต้นชีวิตใหม่ แต่ความจริงกลับไม่เป็นเช่นนั้น ค่าที่อยู่อาศัยแพงขึ้นคนธรรมดาก็อยู่ไม่ได้ ในช่วง 4 ปีที่ผ่านมาค่าเช่าที่พักในเมืองน็อกวิลล์เพิ่มขึ้นกว่า 50%คนจำนวนมากถูกบีบให้ออกจากที่พัก เพราะไม่มีเงินจ่ายค่าเช่ามีรายงานว่ามากกว่าครึ่งของประชากรในเมืองนี้ ต้องใช้รายได้ 30%หรือมากกว่านั้นไปกับค่าที่อยู่อาศัย ปัญหานี้ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในน็อกวิลล์แต่กำลังแพร่กระจายไปทั่วอเมริกาสาเหตุหลักเกิดจากการที่ อเมริกาขาดการก่อสร้างที่อยู่อาศัยใหม่มาตั้งแต่ปี 2008 ประกอบกับกระแสคนรวยจากเมืองใหญ่ย้ายมาอยู่ในเมืองเล็กทำให้ราคาบ้าน และค่าเช่าพุ่งสูงขึ้น ฉันไม่เคยคิดว่าจะต้องไร้บ้าน ควานิชาทวีดี้มีลูก3คนคนโต เป็นเด็กพิเศษทุกวันเธอ ต้องทำงาน 7 วันต่อสัปดาห์ส่งอาหารออนไลน์ ไปทั่วเมืองมีเวลาพักเพียงช่วงสั้นๆ เพื่อรับลูกจากโรงเรียน และช่วยทำการบ้านในห้องสมุดก่อนกลับไปทำงานต่อ แต่ถึงจะทำงานหนักแค่ไหน เมื่อถึงเวลากลางคืนบ้านของเธอ ก็คือรถยนต์ที่จอดอยู่ตามปั๊มน้ำมันลูกๆของเธอห่มผ้าหนาๆท่ามกลางอากาศหนาวจัดเธอพูดด้วยน้ำตาคลอว่า ฉันรู้สึกเหมือนล้มเหลวทั้งที่ฉันพยายามทุกทางแล้ว แต่เธอก็ยังไม่ยอมแพ้ ความหวังในความมืดมนทางออกของปัญหานี้คืออะไร นอกจากควานิชาแล้ว ยังมีอีกหลายพันครอบครัวที่กำลังดิ้นรนแบบเดียวกันมีคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว ที่ทำงานเป็นผู้จัดการปั๊มน้ำมัน แต่ต้องรอคิวบ้านพักสาธารณะ เป็นปีๆ เพราะที่พักมีไม่เพียงพอ หน่วยงานต่างๆ พยายามหาทางออก เช่นการสร้างโครงการบ้านราคาถูกให้มากขึ้น แต่คำถามคือ มันจะเร็วพอหรือเปล่า ปัญหานี้สะท้อนให้เห็นว่า การมีงานทำไม่ได้แปลว่าจะสามารถมีที่อยู่ได้อีกต่อไป ระบบเศรษฐกิจที่อยู่อาศัยของอเมริกากำลังผลักให้คนทำงานธรรมดาเข้าสู่ภาวะไร้บ้าน สิ่งที่เกิดขึ้นในอเมริกาอาจเป็นบทเรียนให้กับประเทศอื่น ๆ รวมถึงไทยว่า ถ้าค่าครองชีพพุ่งสูง แต่รายได้ของคนทั่วไปไม่เพิ่มขึ้นตามสิ่งที่เกิดขึ้นในอเมริกาอาจเกิดขึ้นที่นี่ได้เช่นกัน อย่าพลาดเนื้อหาแบบนี้ กดติดตาม stackzat เจาะลึกเรื่องราวเงินเฟ้อ เรียนรู้ผู้คนบิตคอยน์และเทคโนโลยีการเงิน พร้อม mindset ที่มองไปในอนาคตก่อนใคร แล้วพบกันในคลิปต่อไป
Stack sats, stayhumble.